ผมธนัญชัยบริบาลอดีตนักฟุตบอลสโมสรสินธนาและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
ถ้าพูดถึงการเริ่มต้นกับลีกสูงสุดครับพี่ธนัญชัยครับเริ่มต้นจากจุดไหนเอ่ย
ครับก็เริ่มต้นก็เล่น สโมสรสินธนาเป็นสโมสรแรกนะครับแล้วก็สโมสรที่สองก็คือสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อยู่สินธนาทั้งหมดกี่ปีครับพี่
ประมาณสิบปีครับ
สิบปี
ครับ
โอ้โหอยู่นานมากยุคนั้นใครคุมทีมครับ
ครับ พี่หมอครับ พี่หมอหมอหมอเมาพี่ชัยปิตุวงศ์ครับ
ก็เป็นเป็นทีมที่ต้องบอกว่าอยู่กัน นานพอสมควรนะครับ
อยู่กันนานครับออยู่กันเหมือนแบบเป็นตั้งแต่รุ่นเยาวชนด้วยกันจนถึงเล่นชุดใหญ่มาพร้อมๆกันคือยกขึ้นมาเป็นชุด เดียวกันเลย
ชุดนั้นมีใครบ้างครับพี่ชุดที่เล่นด้วยกันเลย
ชุดนั้นก็มี เสกสรรปิตุรัตน์ศัตรูพ่ายศรีนรงค์นิเวศศิริวงศ์กิติศักดิ์ระวังป่าครับในยุคนั้นนะครับก็เขาก็บอกว่าเป็นทีมที่ระบบทีมดีทีมหนึ่งของเมืองไทยเลยเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือเล่นด้วยกันมานานแล้วก็ อยู่ด้วยกันอยู่ที่สโมสรกินนอนอยู่ด้วยกันอยู่ที่หมู่บ้านสินธนาครับความเป็นปึกแผ่นแล้วก็มีวิธีการซ้อมที่ที่ดีแล้วก็ระบบทีมที่ดี ความเข้าใจกันระหว่าง การทำทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นค่อนข้างจะ ดีมากๆนะครับ ก็จะว่าผมก็ เกิดได้มาจากสโมสรสินธนาเนี่ยครับที่ที่สามารถที่จะทำให้ผมก้าวมาถึงวันนี้
มีประสบความสำเร็จอะไรบ้างครับพี่กับทีม
ก็คือ แชมป์พระราชทานประเภทกนะครับแชมป์ไทยคาวเทคพรีเมียร์ลีก แล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพที่เห็นชัดเจนนะครับสามแชมป์นี้เราสามารถที่จะคว้าได้ภายในปีเดียวสามแชมป์ต่อมาก็คือพอหลังจาก ยุบจากสินธนาก็มา เล่นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพราะว่า มีส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะได้ทำงาน ตอนหลังจากเลิกที่จะเล่นฟุตบอลก็ เพื่อที่จะ มีอาชีพที่มั่นคงการไฟฟ้าก็ได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ได้แชมป์ ไทยพรีเมียร์ลีกหนึ่งครั้งครับ
ในวันที่ต้องเลิกเล่น มันมีปัจจัยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา
ครับ
เล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึง
ก็คือส่วนหนึ่งคือ เกิดจากไทรอยด์ไทรอยด์ซึ่ง ช่วงระหว่างที่เล่นฟุตบอลนี้ เราไม่ทราบว่าเราเราเป็นอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่า เราคิดว่าเราร่างกายแข็งแรงเราเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือบางครั้ง สิ่งที่เราเพราะว่าเราเราไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพเท่าที่ควรเราคิดว่าเราร่างกายแข็งแรง ก็ มามา เล่นแข่งฟุตบอล เป็นช่วงพักเล็กระหว่างโปรลีกกับ เพื่อเริ่มซีซั่นใหม่ ก็ช่วงนั้นก็พักแล้วก็ องค์ประกอบในการอันนั้นก็คือร่างกายเราโหลดเต็มที่คือเราพักผ่อนน้อยอาจจะเพราะมี มีลูกเล็กที่จะต้องดูแลแล้วก็นอนดึก สิ่งหนึ่งก็คือทานกาแฟ กาแฟ มันจะทำให้บีบหัวใจเราทำให้เราร่างกายเอ้ยหัวใจเราสูบฉีดร่างกายเรามัน กระตุ้นตลอดเวลา แล้วตอนเย็นไปแข่งฟุตบอล คือแข่งแล้วก็เราก็เล่นเต็มที่แล้วพอถึงเวลาร่างกายเราโหลดเต็มที่แล้วก็ ทำให้ หัวใจเราทำงานหนัก แล้วก็ จะวูบจะเป็นลม ก็เพื่อนๆก็พาเข้าหาหมอ <laughs> แล้วเลยเข้าห้อง ไอ ซี ยู คือตอนนั้นเนี่ยคือหัวใจเต้นแรงมาก ก็ ก็เข้า ไอ ซี ยู แล้วก็คุณหมอเขาฉีดยาให้หัวใจมันเต้นช้าลง ก็โชคดีที่ ที่ ฉีดยาแล้วหัวใจก็กลับมาเต้นปกติใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ก็หลังจากนั้นคุณหมอเขาวินิจฉัยตามตามที่อาการที่เรา เราเป็นก็คือไปพบว่าก่อนหน้าที่ จะจะมาเล่นฟุตบอลเนี้ยประมาณสักปีปีหรือสองปี ไปเจอผลเลือดที่ทำให้เป็นตรวจแล้ว เป็นไทรอยด์เป็นพิษคือไทรอยด์เนี่ยเป็นโรคที่สามารถรักษาได้นะครับ แต่ว่าต้องทานยาตามที่หมอหมอกำหนดหมอสั่ง
อืม
ก็คือรักษาตามขั้นตอนก็คือถ้าถ้าเรา คือหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีหรือหรือตามที่ สักปีละครั้งอะไรเงี้ยถ้าเราเจอมันก็สามารถที่จะป้องกันได้
อืม
โดยที่วันนี้ผมอาจจะยัง เล่นฟุตบอลอยู่ก็ได้ ถ้าถ้าเผื่อเจอก่อนเนี่ย
อืม ก็ถึงเป็นเหตุผลที่ต้องเลิกเล่นฟุตบอลด้วย
ครับถึงถึงเป็นเหตุผลส่วนสำคัญที่จะต้องเลิกเล่นนะครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณสามสิบสามครับ
ในในวินาทีที่รู้ว่าต้องเลิกเล่นฟุตบอลด้วยด้วยด้วยเหตุผลนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เออก็รู้สึกว่าใจหาย <laughs> ที่จะต้องเลิกเล่นเพราะว่าฟุตบอลเป็นส่วนส่วนที่เรารักมากส่วนหนึ่งของชีวิตเลย ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะ คือเรื่องสุขภาพเนี่ยก็อยากจะฝาก ฝากรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่ยังเป็นนักฟุตบอลที่ยังเล่นอยู่ ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชะล่าใจว่าเราเป็นนักฟุตบอลแล้วเราเรายังร่างกายแข็งแรงก็อยากจะให้มันดูสุขภาพเราด้วยบางครั้งสิ่งที่เราเราอยู่ในตัวเรายังไม่รู้บางทีถ้าเราตรวจเจอก่อนหรือเรา ทราบว่ามันเป็นถ้าเราเตรียมพร้อมเราอาจจะไม่เป็นแล้วมันก็จะไม่ไม่ลุกลามมาถึง ขนาดที่เราจะต้องเลิกเล่นฟุตบอล
ทุกวันนี้ยังยังมีอาการอะไรอยู่ไหมครับ
ก็ทุกวันนี้ยังตอนนี้ก็รักษาอยู่นะครับรักษามาประมาณสี่ปีแล้วก็ทานยาตอนนี้อาการดีขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
ก็น่าอีกสักประมาณสักปีสองปีน่าจะ เริ่มกลับมา วิ่งหรือกลับมา ทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะครับ
พอเลิกไปแล้วตอนทุกวันนี้ทำทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ ทำงานประจำที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับงามวงวานสาขาใหญ่ ก็พอ ทำงานเสร็จ เลิกงานก็ไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้าน ก็ไม่มีอะไรครับชีวิตประจำวันก็ดูแลครอบครัวอย่างเดียว
แฟนบอลหลายคนคงจะอยาก คงจะไม่ได้ยินชื่อของธนัญชัยนานแล้วแหละ มีโอกาสไหมที่เราจะได้กลับไปเห็นธนัญชัยอยู่ข้างสนามเป็นโค้ชหรือว่าอยู่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลมากกว่านี้ครับ
คือตอนนี้ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เกือบจะเกือบจะปกติพอสมควรนะครับแต่ว่ายังอีกระยะหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะ อยากจะ มีส่วนร่วมในการทำทีม เหมือนกันนะครับถ้าถ้าเผื่อมีโอกาสถ้าเผื่อมีโอกาสหรือถ้าเผื่อมีโอกาสได้ทำ ก็ยังยัง <laughs> ยังไม่ ยังไม่ห่างจากฟุตบอลนะครับก็ยังอยากจะอยากจะมีส่วนร่วมอยู่ถ้ายังมีโอกาสนะ
ก็ยังอยากที่จะรับหน้าที่เหมือนกับเป็นโค้ชอยู่บ้าง
ครับ
แต่ก็ต้องดูร่างกายก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
พูดถึงฟุตบอลในในในยุคนี้บ้างครับได้ติดตามเกมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในยุคนี้บ้างไหมครับ
ก็ได้ดูบ้างบางครั้งครับบางแมตช์แต่ว่า ก็ ก็คือไม่ได้ติดตามเท่าที่ควรแต่ว่าก็ก็ดูบ้าง
ความแตกต่างระหว่างในยุคที่เราเล่นกับยุคนี้มันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
เอ่อแตกต่างกันมากครับทั้งในส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นทั้งในส่วนเรื่องฝ่ายจัดการแข่งขันเรื่อง สื่อให้ความสนใจและ ต่างๆแล้วก็รวมถึง โค้ชที่ที่มาเป็นผู้ผู้ฝึกสอนต่างๆเนี่ย คือทุกอย่างตอนนี้ค่อนข้างจะพร้อมกว่าสมัยที่ที่พวกผมเล่นค่อนข้างเยอะ
ในเรื่องของทีมนะครับตอนนี้มีทีมในดวงใจเชียร์อยู่บ้างไหมครับไทยพรีเมียร์ลีก
ก็ถ้าจะให้ชอบจริงๆนะครับถ้าถ้าเชียร์จริงๆครับก็ต้องเชียร์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
อ๋อ
<laughs> คือเป็นทีมบ้านเกิดก็คือพี่ก็เติบโตมาจากจากที่นู่นที่ศรีสะเกษก็ทีมบ้านเกิดก็ยังยังยังเชียร์ทีม <laughs> ทีมบ้านเกิดอยู่ก็คือ พี่ก็เคยคิดเหมือนกันตอนสมัยแต่เด็กเพราะว่าเราก็เติบโตมาจากที่นู่นครับศรีสะเกษก็คืออยากให้ทีมบ้านเกิดได้ได้ขึ้นมาเล่นบ้างแต่ว่า คือตอนยุคสมัยนู้นนะคือ อ่าความเติบโตในลีกอะไรมันไม่ไม่ก้าวแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วก็ยินดีครับยินดีแล้วก็ยังตามตามเชียร์ยังตามเชียร์เขาอยู่ยังคอยดูว่าเออตอนนี้ก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นมีโค้ชเปลี่ยนพอหลังจากเปลี่ยนโค้ชใหม่นี่ทีมชนะแล้วผลงานค่อนข้างดีมาก
ถ้าอยากให้ฝากถึงนักฟุตบอลในยุคนี้ครับ ให้วางตัวทำตัวยังไงให้เป็นนักฟุตบอลที่ดี
ก็คือสิ่งหนึ่งครับสิ่งหนึ่งก็คือนักฟุตบอลก็อาชีพตอนนี้ ก็พัฒนาจากสมัยแต่ก่อนสมัยที่พวกพวกผมเล่นเยอะครับการวางตัวสิ่งหนึ่งก็สำคัญการ แฟนบอลเขารักเราเขาชื่นชอบเราบางทีเราก็ต้องเอ่อให้ความ ให้เอ่อหมายถึงว่า คำพูดคำหรือกิริยาก็ต้องต้องดูแล้วก็ สิ่งหนึ่งคือ ตอนนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะ เรื่องรายได้เรื่องค่าตอบแทนก็เยอะแล้วก็อยากจะให้น้องๆพัฒนาตัวเองตามการพัฒนาของ กองเชียร์หรือการจัดการแข่งขันก็คือให้มันต่อเนื่องกันเป็นขั้นๆไปเพราะว่า คือถ้าฟุตบอลเล่นได้ดีเล่นได้ เร้าใจแล้วก็ มันก็ ทำให้ ฟุตบอลเราประเทศเราก็พัฒนาตามขึ้นไปด้วย